ที่ผ่านมาเราอาจจะแค่โทรศัพท์หน้าจอสีก็ก็หรูแล้ว พูดคุยกันได้ส่งภาพกันได้ก็หรูแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยเสพภาพเคลื่อนไหวเสพจาก
ค่ะ
YouTube ง่ายๆเลยค่ะ ตลอดเวลา ตอนนี้เราจะปรับตัวก้าวต่อไปยังไงให้ทันที่คนเนี่ยที่ติดตามเทคโนโลยีขึ้นไปเรื่อยๆคะ
ผมมีความเห็นอย่างนี้ครับว่าการการเปลี่ยนไปของลักษณะการใช้ชีวิตเนี่ย
ค่ะ
มันออกไปในเชิงบวกซะเยอะมากเลยก็คือการที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร
อืม
จากที่ไหนก็ได้แล้วก็ต้องเรียกว่าใครก็ได้จะดีกว่าซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยถูกจำกัดอยู่ในวงแคบ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นจะต้องอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
จะต้องมีสายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอยู่ที่บ้านหรือแม้กระทั่งอาอาจจะมีอยู่ที่โรงเรียนอะไรก็ตามแต่ตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนไป
ค่ะ อืม
ทีนี้เวลาเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยน่าจะช่วยก็คือช่วยทำให้แต่ละท่านเนี่ยได้รับข้อมูลที่จะไปปรับ
อืม
ตัวอย่างเช่นทำการค้า
ค่ะ
เราอาจจะหาข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์จากการค้าของแต่ละคนโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปถามคนอื่นและเข้าดูเองได้
ค่ะ
อย่างคนเรียนหนังสือก็หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเรียนโดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้ามา อยู่กับติวเตอร์ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นการปรับตัวในเชิงบวกแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์บางท่านไม่เคยก็มาลองก็จะได้รู้นะครับอีกอีกสำคัญอีกแง่หนึ่งก็คือเรื่องเรื่องการแบ่งเวลาอันนี้เป็นอีกเชิงหนึ่งในเชิงสังคมมากกว่าว่าแน่นอนเหล่านี้บางครั้งคนเล่นเน็ตนานมากเกินไปมันก็ไม่ได้ว่าแปลว่าดีต่อสุขภาพดังนั้นเป็นเรื่องการ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
balance ตรงนี้มากกว่าว่าทำยังไงดีแบ่งเวลาเหมาะสมนะครับกับกับต้องเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือชนิดใหม่มันเรามีคอมพิวเตอร์ขนาดพกพาอยู่กับเราตลอดเวลา
เคลื่อนที่ได้ตลอดแล้วต่อไปนี้
อยู่ได้ตลอดเวลาจะทำยังไงดีให้มีประสิทธิภาพโดยที่ต้องดูแลสุขภาพด้วยต้องดูแลเรื่องเวลาด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นเป็นสองแง่มุมที่ผมคิดว่าจำเป็นต้อง balance กันอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ
เป็นอีกสองมิติถึงแม้ว่าบอกว่าจะมีเทคโนโลยีมาทำให้เราสามารถเข้าถึงสิ่งต่างๆ ได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วทันท่วงทีมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็อย่าลืมว่าบางคนก็จะมีนะคะ อยู่กันมากเกินไป แล้วลืม balance ชีวิตจริงๆ ที่จะมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วย
มีคำถามค่ะที่มาเกิดบ่อยๆเลยพอตอนนี้มี สามจี แล้วไปใช้ในต่างประเทศเนี่ยสบายแล้วแต่ส่วนมากจะมีเรื่องของบิลค่าใช้จ่ายที่เราไม่สามารถจะ
ค่ะ มาเป็นหมื่นเลยค่ะตกใจอย่างนี้
จัดการได้อย่างเงี้ยค่ะพอจะมีคำแนะนำอะไรบ้าง
อ้อ
ตรงนี้มีความสำคัญมากครับความจริง
ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราเองก็ได้รับข้อมูลตรงนี้มาในหลายปีที่ผ่านมาไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้เริ่มในในยุค สามจี นี้แต่เป็นเยอะเริ่มในประมาณปี สอง ปีที่ละละว่าเวลาออกไปต่างประเทศนี่ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
เอ เอส เองตระหนักถึงความสำคัญนี้ได้มีการพัฒนาระบบแล้วก็ร่วมมือกับผู้ให้บริการต่างประเทศมาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับเอาขั้นที่หนึ่งก่อนก็คือว่า เวลาเดินทางต่างประเทศเรามักจะไม่ได้หาข้อมูลก่อน
อืมค่ะ
นะครับเมื่อเวลาไปในต่างประเทศแล้วก็เปิดโทรศัพท์เราปกติแต่บังเอิญปีนี้เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องอย่างเช่น
แล้วก็อัตโนมัติ อืม
iPhone อย่างเช่น Samsung ที่
ค่ะ เป็นสมาร์ทโฟนใหม่
ไปแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้ทันที
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ตัวในในชั้นนี้เนี่ย เอ เอส ก็เตรียมการกับ โอเปอเรเตอร์ต่างประเทศไว้ว่าหากมียอดการใช้งานสูงขึ้นโดยที่ท่านนี้ยังไม่ได้สมัครแพ็กเกจใดๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะส่งเตือน
อ๋อเคยได้
อ
อ่า
เคยได้ค่ะ
ืม
ได้ได้ส่งเตือนเป็นเป็นขั้นเลยครับตั้งแต่ สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท และเท่าไหร่ก็ตามแต่ไปจนถึงหากท่านเหล่านั้นยังไม่ทราบ
ค่ะ
เราก็จะบล็อกการใช้งานไว้ก่อน ไม่
อืม
อืม
ให้เกิดการใช้งานที่มาก
ค่ะ
จนเกินจำเป็นในนี้นี่เป็นเป็นอันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นเลยที่ช่วยได้ค่ะ
เบื้องต้นเลยโดยที่ว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้
ค่ะ
แต่แต่ว่าเราดูแลจากจากศูนย์กลางที่กรุงเทพเลย
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าเมื่อลงไปที่ประเทศนั้น
สนามบินค่ะ
ลงสนามบินที่ประเทศนั้น เปิดโทรศัพท์มาก็จะมีข้อความมาบอก recommend ว่าถ้าหากอยากจะใช้เนี่ยเราแนะนำแพ็กเกจใดที่สามารถสมัครได้ทันที
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็มีความสำคัญอย่างเช่น อยากจะใช้งานอินเทอร์เน็ต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่จำกัด
ค่ะ
เราก็จะมีแพ็กเกจที่เตรียมเอาไว้อย่างเรียบร้อยในแทบจะทุกประเทศเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ถึงเวลาก็แค่กดตามที่บอก ก็ถือว่าเป็นการสมัครแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ อย่างเช่นหมายเลขที่กำหนดไว้นี่ง่ายๆ ผมเองยังจำได้ก็คือดอกจันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยม
โอ้
ก็จะส่งเมนูมาเลยว่าอยากจะซื้อแพ็กเกจใดแพ็กเก
ง่ายมาก
ค่ะ
จค่าโทรก็มีแพ็กเกจเล่นอินเทอร์เน็ตก็มี
อืม
และแพ็กเกจผสมผสานระหว่างโทรและอินเทอร์เน็ตก็มี
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกลไกที่ที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
ลูกค้าในการใช้งานในต่างประเทศครับ
เรตก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศเปล่าคะ หรือว่าเรตเท่ากันหมด
ใช่ครับ จริงๆแล้วแต่ละประเทศนั้นไม่เท่ากันเลย
อืม
นะครับเราเองพยายามที่จะร่วมมือกับโอเปอเรเตอร์ต่างประเทศให้เกิดอัตราที่เข้าใจง่าย
ค่ะ
ก็แบ่งเป็นกลุ่มของประเทศ อย่างเช่นโซนเอเชีย อย่างเช่นโซนยุโรปโซนอเมริกา เพื่อให้ลูกค้าได้เข้าใจง่าย
ค่ะ
อัตราจริงๆมันไม่เท่ากัน แต่ว่าเราทำงานร่วมกันทำให้อัตรารวมออกมาเนี่ยเข้าใจง่ายๆครับ
ค่ะ แล้วถ้าบางคนบอกว่ากำลังจะเดินทางแล้ว อยากรู้ราคาแพ็กเกจเหล่านี้ เอ่อ เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยไหมคะ
ใช่ครับ มีอยู่ สอง ช่องทางเลยที่ได้รับความนิยมและผมเองก็แนะนำเตรียมตัวก่อนเดินทางด้วยก็คือว่าถ้าท่านเข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็ดูจากเว็บไซต์ของ
ค่ะ
เอ ไอ เอส ได้เลย
ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อจะเลือกซื้อว่าในแต่ละประเทศที่เราจะไปเนี่ยมีแพ็กเกจใดบ้างที่เหมาะสมกับการใช้งานของเรา อย่างเช่นเราจะติดต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตอีเมลแชท
ค่ะ
หรือว่าเราจะโทรด้วยก็เลือกซื้อแพ็กเกจที่เหมาะสมหรืออันที่สองถ้าไม่มั่นใจเอ๊ะค้นหาข้อมูลยากก็สามารถโทรที่ เอ ไอ เอส Call Center ได้ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
ค่ะ
นะครับ Call Center เองก็จะให้คำแนะนำอย่างละเอียดเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าไปจะต้องเลือกซื้อแพ็กเกจใดตามพฤติกรรม
ค่ะ ถ้าเป็นเซเลเนตเนี่ยก็น่าจะ
ที่แต่ละท่านบอก
หนึ่งหนึ่งสี่แปด
ใช่ครับ หนึ่งหนึ่งสี่แปดสำหรับลูกค้า
แบบนั้นนะคะ
Serenade ครับ
แล้วมีคำแนะนำยังไงคะสำหรับคนที่บอกว่ากำลังเตรียมตัวเดินทางไปต่างประเทศแล้วแต่ว่าอยากดูแพ็กเกจล่วงหน้าก่อน อยากเข้าไปเปิดทดลองใช้งานก่อน ก็คือโทรไปติดต่ออย่างนี้ แต่คนที่เขาบอกว่าไม่อยากใช้งานเลยกลัวบินมาก กลัวทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ความจริงแล้ว call center เองหรือว่าเว็บไซต์เองเนี่ยก็บอกวิธีการเอาไว้
ค่ะ
บางท่านอาจจะอยากไปและรับโทรศัพท์อย่างเดียวไม่อยากจะใช้เลยก็สามารถจะตั้งค่าเครื่องได้ให้ไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
นะครับก็สามารถทำได้ซึ่งในข้อแนะนำเหล่านี้เราก็มีอยู่ในทั้งเว็บไซต์แล้วก็อยู่ที่
อืม
ค่ะ
call center ที่สำคัญก็คือว่า ต้องบอกว่าเวลาติดต่อเรามาเนี่ยเราจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเข้าใจสถานการณ์ว่าท่านจะไปวันไหนยังไง
อืม
ถ้าอาจจะสมัครแพ็ค
จะมีการบันทึกหรือเก็บข้อมูลไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อย่างตลอดนะครับแล้วก็อาจจะสามารถที่จะลงทะเบียนแพ็คไว้ก่อนล่วงหน้า
อืม
เป็นเวลาหลายวันหรือเป็นเวลาเป็นสัปดาห์
ถึงเวลาระบบมันก็จะเปลี่ยนให้แล้วเราก็ใช้ได้เลยแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับระบบก็จะส่งข้อความมาบอกเลยบอกว่า
ค่ะ
แพ็กเกจที่ท่านได้สมัครไว้นี้ activate สำหรับวันนี้เป็นต้น
เริ่มใช้งานได้อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าหากบางคนบอกว่าต้องเดินทางไปต่างประเทศเร่งด่วนมากค่ะ ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะสามารถให้ใช้แพ็กเกจได้
ต้องบอกว่าทันที
ทันทีอืม
นะครับทันทีกดแล้วใช้งานได้เลย
อืม
อย่างอย่างที่ผมเรียนก่อนหน้านี้ก็คือว่าหลายท่านนะมักจะไม่ได้นึกถึงจำเป็นจะต้องไปแล้วแล้วก็ลงที่สนามบิน
สะดวกมาก ค่ะ
อพอลงที่สนามบินเปิดโทรศัพท์มาจะได้รับข้อความทันทีเลย
นึกได้
อืม
นะครับว่า
เตือนแล้วจ้าว่าอยู่นอกประเทศ
นึกได้แล้ว
อยู่นอกประเทศจะ
แล้ว
ทันที
มีแพ็กเกจใดให้ท่านเลือกบ้างเพราะเราเห็นว่าคนทั่วไปก็คงไม่ได้วางแผนกันลึกซึ้งมากนักแต่ว่าจะเดินทางก็เดินทางพอลงแล้วทันทีต่อให้ไม่ดูเราก็ดูแลอย่างที่ผมได้เรียนว่าเมื่อมีการใช้งานโดยที่มีแพ็กเกจเราก็จะส่งเตือนส่งเตือนและสุดท้ายพอมากถึงกำหนดเราก็จะหยุดการใช้บริการแล้วก็ติดต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
บอกว่าจะซื้อแพ็คไหม
คำว่ามากถึงกำหนดมันหมายหมายถึงระดับไหนคะเช่นใช้ไป หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ครับเรากำหนดไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
อื
อืม
ม
แล้วก็เป็นค่าแต่ละประเทศครับ
อืม ค่ะ พอตอนนี้พอลงถึงบางคนบอกว่าถ้าเตรียมเตรียมตัวล่วงหน้าก็ดีก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ เอ เอ เอส หรือว่าโทรไปที่ call center เพื่อเช็คแพ็กเกจ roaming แล้วก็ดูประเทศที่ว่าคุณจะไปประเทศไหน แต่กับบางคนที่บอกว่าลืมจริงๆต้องบินแล้ว ลงเครื่องปุ๊บสนามบินปุ๊บมี message มาไม่ต้องตกใจเขามาแจ้งแพ็กเกจ message ที่ส่งมาที่สนามบินมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่มีครับ
อื
อืมขอถามไว้
ไม่มีครับ
มค่ะ
ก่อนค่ะ
ครับนี่
มีมีหลายคนค่ะ
เพราะบางคนกลัวอะไรที่หลุดมามากค่ะ
อันนี้อันนี้สำคัญมากเลยคือผมเรียนครับว่าเราพยายามจะพัฒนาบริการให้ลูกค้าเองเนี่ยใช้ความพยายามน้อยที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าในการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่
หลังๆเจอเคสมาเยอะไหมคะ
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเราได้รับข้อมูลจากลูกค้าเนี่ยอย่างต่อเนื่องในหลากหลายกรณี
อืม ค่ะ
นะครับอย่างเช่นบางท่านมีกรณีตรงข้ามซะด้วยซ้ำว่าทำไมไปแล้วใช้งานไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นก็เปิด Data เอาไว้ทำไมใช้งานไม่ได้ปรากฏว่าในเครื่องเนี่ยไปเซตว่าไม่ใช้
ค่ะ
Data ตอน roaming หรือว่าภาษาเราๆก็คือว่าไม่เปิดเข้าถึงอินเทอร์เน็ตตอนไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นก็ลูกค้า
อื ม
ก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกัน
ก็บอกว่าทำไมใช้ไม่ได้ ก็เป็นปัญหาได้เพราะว่าหลายท่านอาจจะซื้อแพ็กเกจแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน setting ที่เครื่องอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ก็คือต้องดูสองส่วนประกอบกันด้วยนะคะ นอกจากแพ็กเกจที่เครื่องคุณแล้ว ก็ต้องรวมไปถึงเครื่องของคุณเองด้วย ว่ามีการตั้งค่าไว้อย่างไรบ้าง ก็ต้องสองส่วนนี้แหละ ประกอบการศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนเดินทางไปต่างประเทศค่ะ แล้วเวลาไปโรมมิ่งล่ะคะ สัญญาณใช้ได้ชัดเจนขนาดไหน
อามีหลายคนบอกว่าบางประเทศเนี่ยสัญญาณจะยังไม่ค่อยดีเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยมีข้อเตือนหรือข้อแนะนำไหมคะ
ครับ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้เนี่ยการใช้ในงานในต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ขึ้นอยู่เยอะทีเดียวกับผู้ให้บริการในพื้นที่นั้น
อื
อืม
นะครับ
ม
เพราะว่ามันเป็นเครือข่ายของประเทศนั้นก็จะถูก
ค่ะ
ดูแลกำกับดูแลในแต่ละประเทศ
เหมือนว่า เอ เอส เนี่ยเป็นตัวกลางในการที่ไปประสานงาน แล้วก็ในส่วนของการประสานเนี่ยก็คือจะทำให้อ่าเราสามารถใช้โทรศัพท์เครื่องเดิม ซิมอันเดิม แต่ใช้ สามจี กับที่ประเทศนั้นๆได้
ในประเทศ ใช่ครับเหมือนกับเป็นเป็นผู้ร่วมให้บริการจะชัดเจนมากกว่าก็คือว่าในประเทศใช้เครือข่ายของ
อืม
เอ เอสออกนอกประเทศใช้เครือข่ายของกลุ่มร่วม
ค่ะ
partner อ่า
ให้บริการหรือเรียกว่า partner หรือพันธมิตรเนี่ยในการให้บริการซึ่งในหลายประเทศเนี่ยบางครั้งเรามี
ค่ะ
partner มากกว่าหนึ่งราย
อื
ส่วนมากเลย
อืม
ม
จะมีสองรายขึ้นไป
ก็จะมีให้เลือก
ก็จะมีได้เลือกทั้งสามเครือข่ายสองเครือข่ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม
อืม นี่นะคะ ก็เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศค่ะ เพราะว่าเป็นปัญหาที่เจอกันมาเยอะ คือบางคนเรื่องความสับสนไม่เข้าใจต่างๆ แนะนำทางที่ดีที่สุดนะคะ ก่อนเดินทางตรวจสอบข้อมูลกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ว่ามีแพ็กเกจอะไรให้เลือกบ้าง หรือว่าถ้าจะไม่ใช้ก็โทรมาบอกที่ศูนย์
ค่ะ
ที่ศูนย์ให้บริการ call center ได้บอกว่าขอปิด
บริการโรม
ใช่ครับ
บริการโรมมิ่งได้เลย
มิ่ง
ก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายที่จะตามมาแต่ เอ เอส เขาก็มีให้คือ พอลงเครื่องถึงปุ๊บ message เด้งมา แจ้งเตือนคุณว่าคุณอยู่ต่างประเทศแล้วนะ จะเอาแพ็กเกจแบบไหน หรือถ้าไม่เอายังไง ก็สามารถเป็นการตอบกลับได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า message ที่ส่งมาเนี่ย ข้อความที่ส่งมาเนี่ย ฉันต้องจ่ายตังค์แล้วหรือเปล่า
ครับ
บางคนจะพะวงตรงนี้เยอะนะคะ
จ่ายในเรทต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะค่อนข้าง
อืมนี่ยืนยัน
ค่ะ
กังวลนะคะ
ได้เลยครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ